สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันหยุดนะคะ วันนี้เราจะเอาฟ้าทลายโจรค่ะ มันเป็นต้น พืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในการบรรเทาเรื่องโรคหวัดในไก่ค่ะ วันนี้เราเห็นมีไก่ของเราไอกันคอกแคกคอกแคก เราก็เลยเอาฟ้าทลายโจรเนี่ยค่ะ มาให้เขากิน รสชาติของฟ้าทลายโจรเนี่ยจะออกขมนะคะ แต่ว่ามันไม่มีผลอะไรกับไก่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ มาลูกมาเร็ว กุ๊ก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  อ่ะลูกอ่ะ นี่เราก็จะหว่านให้เขาเหมือนเขากินผักนี่แหละค่ะ เราจะให้ช่วงเวลาช่วงเช้า เพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้กินข้าว ฉะนั้นเขาก็จะกินผักสมุนไพรของเราเนี่ยไปก่อน ฉะนั้นก็จะช่วยในการป้องกันเรื่องโรคหวัดได้ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วค่ะ เราก็เลยต้องหาวิธีที่จะให้เขาไม่เป็นหวัด เพราะว่าถ้าไก่เป็นหวัดแล้วเนี่ยเขาก็จะติดกัน ซึ่งในฟาร์มของเราก็ตัวไหนที่เป็นเยอะเราก็จะจับแยกเขาไว้ค่ะ เพื่อลดการติดต่อ เหมือนคนเราค่ะ พอคนเราเป็นหวัดเราไปไอไปจามกับคนข้างๆ คนข้างๆก็ติดต่อได้เหมือนกัน ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ ชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ เราจะได้มีคลิปดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ การปลูกผัก การดูแลพืชต่างๆในฟาร์มค่ะ สำหรับทุกท่านที่ชอบเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ